สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ชัยธรอ้อนทัวร์ในรายการสมบัติผลัดกันชมนะครับ อยากจะมาเล่าให้กับพวกเราฟังนะครับว่าแหมวันนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเรามาอยู่ที่พัทยาหาดจอมเทียนนะครับ แล้วสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ยผมอยากจะมาเล่าว่าถ้าวันนี้เนี่ยถ้าท่านมาแถวพัทยาเนี่ย คุณต้องมาที่นี่เลยนะครับ นั่นก็คือสวนนงนุชนะครับ สวนนงนุชเนี่ยโดยการนำแล้วก็ในการที่ได้พัฒนาโครงการกว่า 2,000 ไร่เนี่ยเพื่อที่จะทำเป็นสวนนะครับ ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ผมมาดูอาณาจักรแล้วเนี่ยต้องลงทุนกันแบบเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่า วันนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากจะได้แรงบันดาลใจนะครับ อยากจะได้ไอเดียจากตรงนี้เนี่ยลองแวะมาดูที่นี่ครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ ผมได้มาดูแล้วเนี่ยมันคาดไม่ถึงว่าคนคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้นำทีมงานของเราเองเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ คุณโต้งกำพลเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะมีการจัด สวนดอกไม้เราก็ได้ชนะที่หนึ่งเนี่ยมาหลายปีเลยนะครับ ไปแข่งที่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวจากตรงนี้เนี่ยนะครับ อยากจะเป็นสร้างแรงบันดาลใจ และท่านก็เป็นเจ้าของที่สวนนงนุชแห่งนี้ ต้นไม้ที่มีความหลากหลายเนี่ยผมว่าเป็นพันๆหมื่นๆหลายชนิดนี่นะครับ คุณสามารถที่จะมาดูแล้วก็เห็น แล้วก็สิ่งหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ใช่ว่าจากต้นไม้เพียงอย่างเดียวนะครับ รูปปั้น งานพุทธศิลป์นะครับ งาน จำลองอะไรต่างๆเนี่ยที่จะเป็นไอเดียให้กับคุณเนี่ยนะครับ ผมว่าที่เนี่ยมีมากเหลือเกินเลยทีเดียว ก็อยากจะชักชวนกันมานะครับ จะได้มาเห็นว่าพลังของผู้ชายคนหนึ่งนี่นะครับ ที่ได้ทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยแหมมันไม่ได้ธรรมดาเลยทีเดียว คนมาชมเป็นพันพันคนเลยทีเดียว ในเวลานี้ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็เลยอยากจะชักชวนมาให้คุณได้มาเห็นได้ความอลังการ และได้แรงบันดาลใจ ผู้หลักผู้ใหญ่มนุษย์ล้อแบบผมก็มาได้นะครับ มีทางลาดทางเอียงเลยทีเดียวฮะ มีอะไรดีๆ ผมจะมาเล่าให้กับพวกเราฟังใน EP หน้านะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ